ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด รูปปั้นนักบุญดาบ สำหรับราคานี้เห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์พอใจมาก และรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาดูสมบูรณ์ยิ่งขึ้น มีสามชิ้นและไม่มีชิ้นใดที่มีค่ามากเป็นพิเศษ ความสนใจของถังซานกลับกลายเป็นความเข้มข้น หากสามล็อตแรกจากสิบล็อตหลังค่อนข้างทั่วไปหมายความว่าล็อตต่อไปนี้จะต้องล้ำค่ามาก ไม่เช่นนั้นการประมูลแบบพิเศษนี้จะจบลงอย่างไร ตอนจบดีกว่าการเปิดหรือไม่ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ทำเงินได้มากมายจากการแสดงและยังคงเสนอราคาสำหรับล็อตที่สี่ต่อไป เมื่อล็อตที่สี่ปรากฏขึ้นผู้ชมต่างพากันอุทานออกมา เป็นรูปปั้นสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร และดูเหมือนแกะสลักจากคริสตัลใส รูปปั้นแกะสลักด้วยรูปลักษณ์ของมนุษย์ ดวงตาของเขามองไปในระยะไกลด้วยดาบยาวในมือทั้งสองข้างและปลายดาบชี้ไปที่พื้น เมื่อรูปปั้นนี้ปรากฏขึ้นอากาศทั้งหมดก็ดังขึ้นเล็กน้อย และพลังงานดาบที่แหลมคมพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า เพียงแค่เจาะก้อนเมฆที่บังดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าผ่านรูขนาดใหญ่ ลำแสงแห่งแสงอาทิตย์ส่องลงมาที่รูปปั้นราวกับปาฏิหาริย์ รูปปั้นนี้แกะสลักโดยจักรพรรดิปีศาจแห่งดาบด้วยตนเอง ใช้เวลาร้อยวันในการผนึกพลังดาบของเขาไว้ในนั้น ดังนั้นนี่เป็นสิ่งประดิษฐ์เพียงครั้งเดียว เทียบเท่ากับความแข็งแกร่งของจักรพรรดิปีศาจแห่งดาบ หนึ่งโจมตี หลังจากการแนะนำของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์เริ่มต้นในครั้งนั้น หลายคนรู้สึกแปลกๆเล็กน้อย จักรพรรดิเหล่านี้กำลังพยายามทำเงินผ่านการประมูลสุดพิเศษนี้ ด้านหน้ามีดาบและรูปปั้นของจักรพรรดิแห่งดาบอยู่ด้านหลัง มันไม่ใช่แม้แต่สิ่งประดิษฐ์ที่แท้จริง ราคาเริ่มต้นที่ สามพัน เหรียญอเมทิสและเพิ่มขึ้นครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย เหรียญอเมทิสตอนนี้เริ่มประมูลจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ไม่ได้แนะนำมากเกินไปเขาพูดไว้อย่างชัดเจนแล้ว เมื่อเทียบกับการประมูลก่อนรูปปั้นนี้เย็นทันทีและราคาแรกไม่ปรากฏเป็นเวลานาน แต่ทุกครั้งดาบที่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์นำออกมาก่อนหน้านี้เป็นภาษี ไอ คิว เล็กน้อยและรูปปั้นของจักรพรรดิแห่งดาบไม่ดีเท่าของนั้น มันเป็นเพียงรายการครั้งเดียวว่ากันว่าเป็นการโจมตีจากจักรพรรดิแห่งดาบด้วยพลังทั้งหมดที่มี แต่การโจมตีนั้นรุนแรงแค่ไหนถูกต้องหรือไม่ที่จะตีความในด้านของจักรพรรดิแห่งดาบ ในด้านของเผ่าอสูรนอกเหนือจากจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลผู้ที่อยู่ด้านล่างสุดขององค์การจัดอันดับคือจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งดาบผู้ไม่ส่งเสียงดังมากในวันธรรมดา ในสายตาของผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดจากทุกเชื้อชาติ จักรพรรดิปีศาจแห่งดาบคือผู้ที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาจักรพรรดิทั้งหมด เหรียญอเมทิส สามพัน เหรียญไม่ใช่จำนวนเล็กน้อย ราคาเริ่มต้นนี้เทียบเท่ากับราคาเริ่มต้นของสิ่งประดิษฐ์ชั้นยอด แค่ระเบิดจากจักรพรรดิที่อ่อนแอที่สุด คุ้มราคาไหม ในสายตาของผู้ประมูลส่วนใหญ่มันไม่คุ้มเลยแต่บางคนก็ยังคิดว่าคุ้ม สามพัน เหรียญอเมทิสห้อง วี ไอ พี หมายเลขแปดใช่ถังซานยิงอีกครั้งในเวลานี้ นี่เป็นปฏิกิริยาแรกที่ผู้ประมูลจำนวนมากได้ยินเมื่อได้ยินห้อง วี ไอ พี แปด เมื่อพิจารณาจากการประมูลครั้งก่อน ห้อง วี ไอ พี หมายเลขแปดทำให้ผู้ประมูลส่วนใหญ่รู้สึกว่าเงินกำลังมาอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าคุณคิดให้ดีรูปปั้นของเซียนกระบี่และจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่อาจไม่มีประโยชน์สำหรับผู้อื่น แต่มีผลกับตระกูลบลูโกลทรีบ้าง ท้ายที่สุดแล้วเผ่าพันธุ์นี้ต่อสู้ไม่เก่งมีประโยชน์มากมายที่จะถูกจักรพรรดิโจมตี แม้ว่ามูลค่าจะสูงเกินไป แต่สิ่งนี้เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ระดับเดียวกับกระสวยทำลายพระเจ้า แน่นอนว่ามันเป็นกระสวยที่ทำลายพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ สิ่งประดิษฐ์ไม่เพียงแต่สามารถเก็บการโจมตีของจักรพรรดิเท่านั้น แต่ยังเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถป้องกันการโจมตีของจักรพรรดิได้อีกด้วย ดังนั้นราคา สามพัน เหรียญอเมทิสจึงยังคงสูงในสายตาของผู้ประมูลส่วนใหญ่ สามพัน ถูกมาก ถังซานนั่งอยู่ในห้อง วี ไอ พี หมายเลขแปดคิดเงียบๆ เขาคุ้นเคยกับจักรพรรดิดาบมากเกินไปและแม้แต่จักรพรรดิแห่งดาบก็ยังฝ่าฟันครั้งสุดท้ายภายใต้การแนะนำของเขา เขาเป็นคนที่สอนจักรพรรดิแห่งดาบความหมายที่ลึกซึ้งขององค์การตัดสิน และเขาชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า นักดาบจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ดาบที่มีพลังอย่างแท้จริงจะต้องเป็นดาบของราชา ดาบแห่งความยุติธรรมและดาบแห่งการพิพากษาการรวมพลังบวกที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่สามารถนำเจตนาของดาบเข้ามาเล่นอย่างเต็มที่ คำสั่งวางดาบคำสั่งเดียวจากจักรพรรดิแห่งดาบสามารถเก็บไว้สำหรับการโจมตีครั้งเดียว รูปปั้นหนึ่งร้อยวันที่แกะสลักโดยเซียนดาบและจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ การระเบิดที่มีอยู่ในนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นไปได้มากว่าหลังจากที่จักรพรรดิแห่งดาบมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเจตนาของดาบ เขาได้ฝึกฝนตัวเองด้วยการแกะสลักและกระชับความเข้าใจทั้งหมดของเขาเองลงในรูปปั้นนี้ ความล้ำค่าของสิ่งนี้ไม่สามารถเทียบได้กับสิ่งประดิษฐ์ทั่วไป อย่างไรก็ตามผู้ประมูลทั่วไปไม่รู้จักสินค้า และสายเลือดปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดงที่ซึ่งราชาปีศาจแห่งดาบตั้งอยู่จะไม่ทำงาน ความสัมพันธ์ระหว่างจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์และจักรพรรดิปีศาจแห่งดาบสามารถกล่าวได้ว่าเป็นเรื่องปกติ และในกรณีนี้เขาจะไม่สร้างแรงกระตุ้นสำหรับเขา ซึ่งเป็นสาเหตุที่รูปปั้นนี้รู้สึกว่าไม่มีใครอ้างสิทธิ์ สามพัน เหรียญอเมทิสมีราคาสูงกว่านี้ไหม จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กล่าวบนเวที สามพันหนึ่งร้อย เหรียญอเมทิส ห้อง วี ไอ พี หมายเลขสาม มีการประมูลอีกครั้งคราวนี้เป็นเผ่าฟีนิกซ์ที่เสนอราคา สามพันห้าร้อย เหรียญอเมทิส ห้อง วี ไอ พี หมายเลขแปด ถังซานเสนอราคาอีกครั้งแต่คราวนี้เขาไม่ได้เพิ่มเป็นห้าโดยตรงไม่ใช่เพราะเขาไม่มีเงินแต่เขาไม่มีต้องการดึงดูดความสนใจของผู้คนจำนวนมากเกินไป และการขึ้นราคาในครั้งนี้ทำให้ผู้ประมูลจำนวนมากสนใจล็อตนี้น้อยลง แม้แต่ชาวต้นไม้ทองคำที่โง่เขลาและร่ำรวยก็ยังลังเลที่จะจ่ายราคาสูงซึ่งพิสูจน์ว่ารูปปั้นนี้ไม่คุ้มค่า สี่ตัวแรกจากสิบตัวหลังน่าผิดหวังจริงๆ ดาบที่มุ่งไปที่รูปปั้นค่อยๆมาบรรจบกันในเวลานี้และแสงแดดที่สาดส่องลงบนรูปปั้นในตอนแรกก็ค่อยๆหายไปแถมยังทำให้ดูไม่เด่นอีกด้วย ไม่มีข้อเสนอใหม่ใบเสนอราคาเพียงสามรอบเท่านั้นที่กำหนดความเป็นเจ้าของล็อตนี้ ในที่สุดถังซานก็ซื้อรูปปั้นของจักรพรรดิในราคา สามพันห้าร้อย อเมทิสคอยน์ มาก รอยยิ้มบนใบหน้าของถังซานนั้นสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ว้าวจักรพรรดิถูกโจมตี พี่ชายดีมาก เหมียวเซินรู้สึกตื่นเต้นเมื่ออยู่เคียงข้างเขา เมื่อเทียบกับสิ่งประดิษฐ์ที่ต้องใช้ด้วยตัวเอง มันชอบการโจมตีโดยตรงที่สามารถระเบิดออกมาได้อย่างแน่นอน อะไรจะดีขนาดนี้แม้จะไม่ได้ใช้งานแต่การอยู่ในตระกูลบลูโกทรีก็เป็นเครื่องยับยั้ง ผู้อาวุโสคนอื่นๆอีกหลายคนคิดเช่นนั้นในความเห็นของพวกเขาการประมูลประเภทนี้มีความหมายมากที่สุดสำหรับตระกูลต้นไม้น้ำเงินทอง เหลือสี่ในสิบและหกล็อตสุดท้ายในเวลานี้ความร้อนในบ้านประมูลลดลงอย่างมาก เห็นได้ชัดว่าผู้ประมูลรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยกับล็อตก่อนหน้านี้ ดูเหมือนว่ามันสามารถพูดได้ในระดับของสิ่งประดิษฐ์ แต่มันเป็นสิ่งที่อยู่ในขอบเขตของสิ่งประดิษฐ์จริงๆหรือ โปรดระบุรายการล็อตที่ห้าของเราการประมูลยังคงดำเนินต่อไปและจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ดูเหมือนจะไม่มีความคิดใดๆเกี่ยวกับจังหวะขององค์การประมูล ขณะนี้โต๊ะประมูลทั้งโต๊ะสั่นเล็กน้อย จากนั้นโต๊ะประมูลขนาดใหญ่ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นโดยรวมการบีบบังคับที่น่าอัศจรรย์ได้ปะทุออกมาจากใต้โต๊ะประมูล อัง เสียงคำรามของมังกรผู้หลงไหลดังก้องไปทั่วฟ้าสวรรค์และแผ่นดิน เสียงคำรามของมังกรที่น่าสะพรึงกลัวสั่นสะเทือนทั่วทั้งห้องประมูล และผู้ประมูลที่มีสายเลือดที่อ่อนแอกว่าเล็กน้อยต่างก็ซีดเซียวและหวาดกลัว นั่นคืออะไร ใต้โต๊ะประมูลขนาดใหญ่กับการเพิ่มขึ้นของตารางประมูล กรงขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นใช่กรงเห็นได้ชัดว่าภายในเสริมด้วยอาเรเวทมนต์ต่างๆและในกรงนั้นมีสิ่งมีชีวิตอยู่ขึ้นของตารางประมูล กรงขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นใช่กรงเห็นได้ชัดว่าภายในเสริมด้วยอาเรเวทมนต์ต่างๆและในกรงนั้นมีสิ่งมีชีวิตอยู่ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนมังกร มีปีกขนาดใหญ่คู่หนึ่งงอกอยู่บนหลังของมัน ร่างกายที่แข็งแรงอย่างยิ่งยาวประมาณ สามสิบ เมตร และหัวที่ใหญ่เป็นพิเศษด้วยเขาขนาดใหญ่ที่ยาวกว่า สาม เมตร ทั้งตัวถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ดแปลกๆที่มีรูปร่างต่างกันซึ่งทำให้ดูน่าเกลียดมาก แต่เต็มไปด้วยความดุร้าย บทที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ทำลายมังกรดุร้าย เกล็ดบนลำตัวเป็นสีม่วงเข้มมีเพียงขาเท่านั้นไม่มีขาหน้าและหัวที่โตมโหฬารก็ดูไม่สมส่วน แต่สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถหยุดออร่าที่น่าสะพรึงกลัวได้ มังกรผู้ยิ่งใหญ่ดูเหมือนจะมีความคิดที่จะทำลายทุกสิ่ง มีปลอกคออโลหะขนาดใหญ่ที่คอซึ่งจารึกด้วยวงกลมเวทมนต์ต่างๆด้วยเสียงคำรามวงกลมเวทมนต์บนปลอกคอจึงสว่างขึ้น ทันใดนั้นมังกรที่แปลกประหลาดและน่าเกลียดก็ต่อสู้อย่างบ้าคลั่งและกรงที่กระแทกด้วยร่างอันสง่างามของมันก็ส่งเสียงปังคลื่นขององค์การบีบบังคับขนาดมหึมายังคงถูกปล่อยออกมาและระเบิดออกมา โอเคเงียบไปเลยรัศมีสีขาวถูกปล่อยออกมาจากจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์และตกลงบนปลอกคอที่คอของมังกรยักษ์จู่ๆปลอกคอก็เปลี่ยนเป็นสีขาวและมังกรแปลกๆก็ค่อยๆเงียบลง เมื่อมันเปิดปากเปื้อนเลือดก็เผยให้เห็นฟันที่แหลมคม เมื่อมองดูมังกรแปลกๆนี้ถังซานก็อดไม่ได้ที่จะสั่นเล็กน้อยเขาจะอธิบายลักษณะที่ปรากฏของมังกรแปลกๆนี้ได้อย่างไรมันเหมือนกับไดโนเสาร์ที่เขารู้ว่าในชีวิตก่อนหน้านี้ของเขามีปีกที่งอกบนหลังของมัน ใช่นั่นเป็นวิธีที่รู้สึกลูกเขยของเขาดูเหมือนจะมีจิตวิญญาณของไทแรนโนซอรัสเร็กซ์เพียงแต่คนข้างหน้าเขารุนแรงกว่ามากจากในตาสีแดงจะเห็นได้ว่าไม่มีสติ นี่คือล็อตที่ห้าของเราในวันนี้ซึ่งจัดหาโดยเมืองคริสตัลมังกรเรียกมันว่ามังกรดุร้ายมันเป็นมังกรกลายพันธุ์ในแง่หนึ่งการกลายพันธุ์ของมันประสบความสำเร็จเพราะมันมีร่างกายที่ทรงพลังอย่างยิ่ง และปลุกพลังพิเศษที่หายากมากซึ่งเป็นการทำลายล้างอย่างยิ่งอย่างไรก็ตามการกลายพันธุ์ยังก่อให้เกิดผลข้างเคียงอย่างใหญ่หลวงทำให้จิตใจของมันยังคงวุ่นวายและบ้าคลั่งเมื่อถูกปลดปล่อย นั่นคือการโจมตีทุกที่ที่ญาติทั้งหกไม่รู้จักหลังจากการวิจัยอย่างต่อเนื่องมังกรครอบครัวพัฒนาปลอกคอเพื่อควบคุมโดยปลอกคอนี้สามารถขับเคลื่อนชั่วคราวได้แต่เวลาไม่เกินห้านาทีในแต่ละครั้งและต้องใส่เข้าลึกผ่านปลอกคอ มิฉะนั้นมีความเป็นไปได้ของกลืนกินเจ้านายเราเคยลองมาแล้วและเมื่อมันแอร์ตกออกอย่างดุเดือดความแข็งแกร่งของมันใกล้เคียงกับจักรพรรดิอย่างยิ่งและความแข็งแกร่งทางกายภาพของมันก็แข็งแกร่งกว่าของจักรพรรดิ เพื่อรักษาวงกลมของปลอกคอไว้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมันเป็นทรัพยากรที่มีราคาแพงมากดังนั้นเผ่ามังกรจึงตัดสินใจขายมันในครั้งนี้ ฟังการแนะนำของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ห้องประมูลขนาดใหญ่ที่เย็นลงเล็กน้อยในทันทีก็กลับมากระตือรือร้นอีกครั้ง มังกรดุร้ายเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ประมูลไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนอย่างไรก็ตามผู้ประมูลในสนามเห็นความดุร้ายของมันผู้ที่สามารถเข้าร่วมการประมูลได้นั้นไม่ต่ำกว่าลำดับที่เจ็ดดังนั้นพวกเขาจึงรู้สึกได้ถึงความน่ากลัวของมังกรดุร้ายอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น รัศมีของมังกรที่ดุร้ายนี้น่ากลัวกว่าเผ่ามังกรทั่วไปอย่างแน่นอนไม่ต้องพูดถึงจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ยังกล่าวอีกว่าความแข็งแกร่งของมันใกล้เคียงกับจักรพรรดิ แม้ว่าจะสามารถควบคุมได้ครั้งละห้านาทีเท่านั้นแต่ผลที่ตามมาจะต้องดำเนินการในภายหลังอย่างไรก็ตามการดำรงอยู่ดังกล่าวแข็งแกร่งกว่ารูปปั้นก่อนหน้าของจักรพรรดิแห่งดาบ ก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ตราบใดที่มีทรัพยากรเพียงพอก็สามารถแปลงร่างเป็นอัศวินมังกรได้ในระยะเวลาอันสั้น นี่เป็นสถานการณ์ที่หาได้ยากในทวีปนางฟ้า ตระกูลมังกรทำได้ คุณยังขายตระกูลของตัวเองแม้ว่ามันจะกลายพันธุ์และบ้าไปแล้ว นั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณทำเหรอคุณไม่กลัวความเย็นชาในใจของตระกูลหรือ ถังซานเรียกจริงๆหัวใจและพูดกับเธอ จริงๆเงียบและไม่ตอบสนองต่อคำพูดของทางซานในทันที บนเวทีการประมูลจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กล่าวต่อว่า ฉันเชื่อว่าทุกคนสามารถเห็นคุณค่าของมังกรที่ดุร้ายตัวนี้ได้ คำแนะนำของฉันคือถ้าคุณต้องการถ่ายภาพการแข่งขันของมัน เป็นการดีที่สุดที่จะมีจักรพรรดิที่รับผิดชอบ ถ้ามีข้อผิดพลาดในการควบคุมอย่างน้อยจักรพรรดิสามารถมาถึงจุดสิ้นสุดเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียที่ไม่จำเป็น การประมูลเริ่มต้นขึ้นแล้วราคาเริ่มต้นที่ แปดพัน อเมทิสคอยและการเพิ่มแต่ละครั้งไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย อเมทิสคอย แปดพัน นี่คือราคาเริ่มต้นสูงสุดตั้งแต่เริ่มการประมูลสุดพิเศษครั้งนี้ แต่มันก็คุ้มค่าที่จะคิดเกี่ยวกับมันนี่คือมังกรผู้ใหญ่ที่มีพลังต่อสู้เหนือกว่ามังกรธรรมดา ความแข็งแกร่งที่ใกล้ชิดกับจักรพรรดิสามารถเติมเต็มความฝันของอัศวินมังกรได้ แม้จะควบคุมได้ยากแต่ก็ไม่สามารถควบคุมได้แม้ว่าราคา แปดพัน จะแพงแต่ก็คุ้มค่าสำหรับหลายเชื้อชาติที่สามารถขโมยเลือดมังกรได้อย่างน้อย บางทีการใช้สายเลือดของมังกรที่ดุร้ายนี้อาจทำให้กลุ่มนี้ค้นคว้าสายเลือดกลายพันธุ์อันทรงพลังได้หรือไม่ แปดพัน เหรียญอเมทิสห้อง วี ไอ พี อันดับหนึ่ง ห้อง วี ไอ พี อันดับหนึ่งซึ่งเป็นตัวแทนของตระกูลลี่หยางทำการประมูลโดยตรง แปดพันหนึ่งร้อย เหรียญอเมทิส การประมูลครั้งที่สองไม่มีแม้แต่ห้อง วี ไอ พี ความนิยมขององค์การประมูลเพิ่มสูงขึ้นในทันที และยังคงเสนอราคาต่อไป ในเวลานี้ทางซานกำลังสื่อสารกับจิงจิ้งในร่างกายของเขา พ่อขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม สติของจิงจิงผันผวนเล็กน้อย มีอะไรเหรอคุณต้องการให้ฉันซื้อมันไหม ถังซานถาม จิงจิงเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่า พ่อคุณรู้ไหมว่าสายเลือดมังกรคริสตัลของฉันมาจากไหน สำหรับการวิจัยและพัฒนาสายเลือดทุกเผ่าพันธุ์ดำเนินต่อไป แต่ไม่มีเผ่าพันธุ์ใดที่มีการวิจัยอย่างละเอียดเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์มังกรของเรา หรือความบ้าคลั่งขององค์การวิจัยในตระกูลมังกรของเรามีปัญหาค่อนข้างใหญ่นั่นคือการกำเนิดของลูกหลานมังกรตัวเมียที่โตเต็มวัยใช้เวลามากกว่าสิบปีตั้งแต่การปฏิสนธิถึงการกำเนิด ในช่วงเวลานี้หากพบสถานการณ์พิเศษบางอย่างเช่น เช่นการทะเลาะวิวาทการบาดเจ็บและอื่นๆมีแนวโน้มที่จะนำไปสู่โรคดิสโทเซีย ผลลัพธ์ต่างๆของดิสโทเซียไข่มังกรแตกและมังกรหนุ่มก็ตายโดยตรง อย่างไรก็ตามเนื่องจากตระกูลมังกรของเรามีพละกำลังที่แข็งแรง มังกรหนุ่มบางตัวจะมีความเข้มแข็ง ยังคงถูกฆ่าอย่างไรก็ตามมังกรหนุ่มดังกล่าวเติบโตได้ยากเนื่องจากความไม่เพียงพอ แต่กำเนิดและมักจะตายก่อนกำหนดดังนั้นมีกฎในตระกูลมังกรของเราที่มังกรหนุ่มทั้งหมดที่คลอดยากต้องได้รับการกลายพันธุ์ของสายเลือด การทดลองเนื่องจากการทดลองดังกล่าวประสบความสำเร็จเมื่อประสบความสำเร็จดังนั้นมังกรหนุ่มจึงสามารถอยู่รอดเติบโตและเติบโตได้อย่างราบรื่นเท่ากับโอกาสอีกครั้งหนึ่ง คุณเป็นแบบนี้เหรอ ถังซานพูด ใช่ฉันเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด สายเลือดคริสตัลของฉันก็กลายพันธุ์ด้วยการปลูกฝังสายเลือดมังกรที่หลากหลายในขณะนั้น นอกจากนี้เมื่อฉันซักถามในภายหลังฉันได้รับพรจากเสาจักรพรรดิ อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับความสำเร็จของฉัน การกลายพันธุ์ส่วนใหญ่ล้มเหลวและการตายไม่ใช่ผลที่น่าเศร้าที่สุด พ่อแม่ของมังกรหนุ่มที่คลอดบุตรยากจำเป็นต้องให้ลูกหลานของตนกับเผ่าอย่างสมบูรณ์ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่สามารถทำอะไรกับมังกรหนุ่มตัวนี้ได้อีกต่อไป และมังกรหนุ่มจะไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อแม่ของมัน และเป็นไปไม่ได้ที่พ่อแม่จะหามันเจออีก เพราะเมื่อมันกลายพันธุ์แล้วรูปลักษณ์ก็จะเปลี่ยนไปอย่างมาก และพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดก็จะไม่รู้จักมัน มังกรหนุ่มบางตัวตายในกระบวนการกลายพันธุ์และบางชนิดก็มีการกลายพันธุ์พิเศษต่างๆกันการหมดสติเป็นเรื่องปกติมากที่สุด เช่นเดียวกับมังกรดุร้ายที่อยู่ตรงหน้า มังกรมีวิธีการทั้งชุดในการควบคุมการสูญเสียสติเหล่านี้ มังกรถูกกักขังในความมืดหากทำสงครามกับมังกรก็อาจเห็นแสงสว่างของวันอีกครั้ง มังกรเหล่านี้ที่สูญเสียจิตใจแต่รอดชีวิตมาได้และมีความสามารถในการต่อสู้บางอย่าง เรียกรวมกันว่ามังกรหุ่นกระบอกกองทัพมังกรหุ่นเชิดของมังกรนั้นน่ากลัวมาก เท่าที่ฉันรู้ตอนที่ถึงจำนวนสูงสุดมันถึงหลายร้อยหัวเมื่อพวกมันบ้าคลั่ง พลังการต่อสู้ของพวกมันก็มักจะแข็งแกร่งกว่ามังกรทั่วไป ถ้าฉันจำไม่ผิดมังกรดุร้ายตัวนี้เป็นหนึ่งในกองทัพมังกรหุ่นเชิดที่ทรงพลังที่สุด ความแข็งแกร่งของมันใกล้เคียงกับจักรพรรดิโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณลักษณะพิเศษที่เต็มไปด้วยพลังทำลายล้างซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะเช่นกัน ถ้าใจมันปกติและไม่กลายเป็นหุ่นเชิด มันก็น่าจะเป็นทายาทของผมจึงมีเรื่องราวโศกนาฏกรรมมากมายเบื้องหลังความแข็งแกร่งของตระกูลมังกร บทที่ เก้าร้อยแปดสิบ ประมูลมังกรดุร้าย เพราะฉันเป็นส่วนหนึ่งขององค์การกลายพันธุ์ ฉันรู้ดีว่าพวกเขาเจ็บปวดแค่ไหน พ่อถ้าเป็นไปได้หวังว่าพ่อจะซื้อได้ฉันเห็นแก่ตัวอยากให้คุณช่วยมันให้เป็นอิสระ ตายเพราะมันอาจเป็นจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดอยู่แล้ว ซึ่งดีกว่าการทนทุกข์กับความบ้าและความเจ็บปวดของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ในกระบวนการของจริงๆบอกกับถังซาน ราคาประมูลได้เกิน หนึ่งหมื่น เหรียญอเมทิสไปแล้ว ซื้ออเมทิสมังกรกว่า หนึ่งหมื่น เหรียญแล้วกลับมาช่วยมันให้ตาย ข้อกำหนดนี้ค่อนข้างมากเกินไปกำลังซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญอเมทิส แต่ถังซานสัมผัสได้ถึงความเศร้าในใจของจริงๆในขณะนี้ เห็นได้ชัดว่าการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นต้องได้รับความเจ็บปวดที่ไม่มีใครเทียบได้ ข้อมันจะไม่ไร้ประโยชน์อย่างสมบูรณ์ ฉันสามารถคัดลอกคุณสมบัติการทำลายล้างของมันและช่วยคุณในภายหลังเมื่อคุณต้องการต่อสู้ คุณสมบัติของมันพิเศษและทรงพลังมาก นั่นไม่ใช่คุณลักษณะการทำลายล้าง มันควรจะเป็นคุณลักษณะการทำลายล้าง ตรงกันข้ามกับการสร้าง ถังซานกล่าวเบาๆ คุณลักษณะการทำลายล้าง จิงจิ้งตกตะลึงครู่หนึ่ง ใช่ตระกูลของคุณพิเศษมากและคุณสมบัติขององค์การทำลายล้างนั้นหาได้ไม่ยาก นี่เป็นสมบัติเฉพาะของทวยเทพและไม่ควรปรากฏในโลกที่ไม่ใช่เทพเจ้า มันควรจะพังทลายไปนานแล้วและถูกทำลายจนหมดสิ้น แต่มันทนและยังมีชีวิตอยู่ซึ่งน่าเหลือเชื่อเกินไป หากนำมันกลับคืนสู่แดนเทพได้ก็คงจะรอดและฟื้นคืนสติได้ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าใช่นี่มังกรดุร้ายมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเอาชีวิตรอดซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งที่ฉันเคยเห็นในระนาบนี้เลย มันไม่อยากจะตายไม่อย่างนั้นมันคงจะตายไปนานแล้ว ทำได้เพียงว่าควบคุมตัวเองไม่ได้พลังแห่งการทำลายล้างก็ไม่มีอะไรมาก ฉันสามารถประมูลมันและพยายามช่วยมัน อย่างน้อยก็ทำให้มันเจ็บปวดน้อยลง ถ้าพลังของฉันฟื้นเพียงพอในอนาคต ฉันจะพิจารณาเอามันกลับคืนมา การทำลายล้างเป็นหนึ่งในพลังพื้นฐานที่สุดในจักรวาล ซึ่งอยู่ร่วมกับการสร้างในอาณาจักรแห่งทวยเทพการสร้างและการทำลายล้างเป็นกำลังหลักที่สำคัญที่สุดเสมอมา อย่าคิดว่าการทำลายล้างเป็นเรื่องเลวร้าย หากอาณาจักรเทพไม่มีพลังแห่งการทำลายล้างเพื่อควบคุมการเติบโตและทิศทางวิวัฒนาการของอาณาจักรเทพแล้วอาณาจักรเทพก็ไม่สามารถคงอยู่ตลอดไปได้ ในอาณาจักรเทพของทางซานมีเทพเจ้าแห่งชีวิตและเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างซึ่งทั้งหมดอยู่ในระดับของราชาเทพหากมังกรที่ดุร้ายซึ่งให้กำเนิดพลังแห่งการทำลายล้างนี้สามารถนำกลับมาและส่งมอบให้กับเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างในอาณาจักรเทพโต้หลัวเพื่อดูแลมันจะเป็นประโยชน์ต่ออาณาจักรเทพ สำหรับสถานการณ์เฉพาะของมังกรที่ดุร้ายนี้ทางซานยังต้องการเวลาที่จะสัมผัสมันอย่างจริงจังก่อนที่เขาจะสามารถตัดสินได้อย่างชัดเจนเพื่อดูว่าเขาสามารถใช้กำลังของเขาในปัจจุบันเพื่อช่วยได้หรือไม่ แต่เห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่มังกรที่ดุร้ายนี้จะเอาชนะมันด้วยราคาที่ต่ำ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหรียญอเมทิสห้อง วี ไอ พี หมายเลขหนึ่ง น้ำทิพย์ดอกไม้ลี่หยางเสนอราคาอีกครั้งในฐานะเผ่าพันธุ์แรกของซันเอ็มไพร์ที่มีการวิจัยอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับสายเลือดกลายพันธุ์ พวกเขาจะไม่สนใจสายเลือดพิเศษของมังกรที่ดุร้ายนี้ได้อย่างไร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหรียญอเมทิส อีกหนึ่งใบเสนอราคาจากห้องที่ไม่ใช่ วี ไอ พี หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญออเมทิสห้อง วี ไอ พี หมายเลขแปด ทันใดนั้นราคาก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก และการประมูลของศาลบรรพบุรุษก็เงียบไปครู่หนึ่ง ผู้ประมูลเกือบทั้งหมดมีความคิดแบบเดียวกันอยู่ในใจเขาอีกแล้วเหรอ ใช่แล้วถังซานอีกแล้ว ทำไมมันถึงเป็นเขาอีกละสักพักผู้ประมูลทุกคนก็สาบานในใจไม่ได้ เจ้าหมาตัวใหญ่ หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญอเมทิสนี่เป็นครั้งที่สองที่ราคานี้ปรากฏในการประมูลสุดยอดครั้งนี้ คนแรกคือห้อง วี ไอ พี ลำดับที่แปดด้วย จะเดือดร้อนอะไรไหมเงินนี้เอาไปเผาไหม ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองไม่มีจักรพรรดิ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ได้กล่าวไว้แล้วว่าควรประมูลกับเผ่าพันธุ์ของจักรพรรดิเพื่อความปลอดภัยดีที่สุด แต่ถังซานยื่นข้อเสนอแบบนั้น หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย เหรียญอเมทิสห้อง วี ไอ พี หมายเลขหนึ่ง หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญออเมทิสห้อง วี ไอ พี หมายเลขแปด ถังซานแสดงความเย่อหยิ่งที่เขาต้องชนะและเพิ่มอีกพัน ถ้าไม่มีจักรพรรดิคุณจะถูกข่มขู่ได้อย่างไร เสียงที่ค่อนข้างโกรธจัดมาจากห้อง วี ไอ พี อันดับหนึ่ง นี่ไม่ใช่เสียงของกษัตริย์ลี่หยางคนรู้จักเก่าหรือถังซานเงยขึ้นเล็กน้อยย้อนกลับไปที่ด้านข้างของตระกูลฮัวหลี่กษัตริย์ลี่หยางเป็นแม่ทัพที่พ่ายแพ้ของเขาไม่คิดว่าครั้งนี้จะโดนอีก อย่าทำลายการประมูล บนเวทีการประมูลใบหน้าของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์จมลงและแสงสีขาวปกคลุมห้อง วี ไอ พี หมายเลขหนึ่ง เขาเพียงแนะนำว่าควรประมูลการแข่งขันกับจักรพรรดิ แต่เขาไม่ได้บอกว่ามีเพียงเผ่าพันธุ์ที่มีจักรพรรดิเท่านั้นที่สามารถประมูลได้ และพฤติกรรมของ น้ำมันดอกทานตะวันคะนองซึ่งเห็นได้ชัดว่าอายเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าน่าละอายเล็กน้อย ก่อนที่ราชามังกรสดใสเอ็กเชอร์อันยูหวังจะได้หอกมังกรสดใสเขาไม่เคยส่งเสียงใดๆในระหว่างกระบวนการประมูล ดีแล้วที่จะโกรธ ปากของถังซานหงายขึ้นเล็กน้อยเขาใส่ใจเรื่องนี้ตราบเท่าที่จักรพรรดิเทียนหยางไม่เปิดปากเขาจะกลัวราชาลี่หยางหรือไม่ ดูจากทัศนคติของจักรพรรดิเทียนหยางที่มีต่อราชาลี่หยางคนนี้ไม่มีความประทับใจที่ดีเกี่ยวกับการเหยียดเชื้อชาติของเขา บางทีการดำรงอยู่ของสายเลือดกลายพันธุ์ทั้งหมดอาจไม่ดีต่อครอบครัวมากนัก ท้ายที่สุดกระบวนการกลายพันธุ์ในอดีตอาจเป็นชีวิตหรือความตายก็ได้ มองดูมังกรดุร้ายที่อยู่ตรงหน้าเกรงว่าพวกมันจะเกี่ยวข้องกัน ครั้งแรก หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญอเมทิสเนื่องจากห้อง วี ไอ พี อันดับหนึ่งละเมิดกฎการประมูลล็อตนี้จึงไม่สามารถเข้าร่วมการประมูลต่อไปได้ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กล่าวเบาๆ ท้ายที่สุดเขาเป็นปรมาจารย์ที่แท้จริงของศาลบรรพบุรุษ ในผู้ชมจำนวนมากมันคือการประมูลระดับสุดยอดที่ไม่เคยมีมาก่อน ความยุติธรรมเป็นสิ่งสำคัญที่สุด มิฉะนั้นการแข่งขันอันทรงพลังคุกคามผู้ประมูลรายอื่น ดังนั้นการประมูลนี้จะดำเนินต่อไปได้อย่างไร ไม่มีผู้เสนอราคาอีกแล้วราคาสูงอยู่แล้วยิ่งไปกว่านั้นการควบคุมไม่ได้ของมังกรดุร้ายยังทำให้ผู้ประมูลจำนวนมากกังวลเรื่องนี้อยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญอเมทิสครั้งที่สอง หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญอเมทิสครั้งที่สามข้อตกลง ถังซานชนะมังกรดุร้ายอีกครั้งด้วยราคาสูงสุดในเกม เขาได้ใช้เงินไปมากถึง สองหมื่นห้าพัน เหรียญอเมทิสสำหรับการประมูลสององค์การประมูลของมังกรดุร้ายและหอกมังกรแสงเพียงอย่างเดียว ท่านผู้เฒ่าเราควบคุมมังกรดุร้ายตัวนี้ได้ไหม ผู้เฒ่าถามอย่างกังวล ถังซานยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า เราไม่สามารถควบคุมมันได้หลังจากที่เราเอามันกลับมาแล้ว ชูซูยังควบคุมมันไม่ได้หรือถ้ามีใครบนแผ่นดินใหญ่ที่สามารถฟื้นฟูจิตใจของมังกรที่ดุร้ายนี้ได้ ชูซูจะต้องเป็นไปได้มากที่สุด เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดดวงตาของผู้อาวุโสในตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองก็สว่างขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ หากมังกรที่ดุร้ายนี้สามารถฟื้นคืนสติและยอมแพ้ได้ ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองจะมีเทพผู้พิทักษ์ที่มีพลังพิเศษหรือไม่ สูง คุ้มเงิน ชั่วขณะหนึ่งผู้อาวุโสมองไปที่ถังซานด้วยความชื่นชมเล็กน้อยในสายตาของพวกเขา ในที่สุดการประมูลครั้งสุดท้ายก็ถึงจุดไคลแม็กซ์ในล็อตที่ห้านี้ ราคาสูงถึง หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญอเมทิสถูกขายมังกรดุร้ายเป็นของตระกูลบลูโกลทรี โต๊ะประมูลขนาดใหญ่ทรุดตัวลงอย่างช้าๆและมังกรดุร้ายที่หลับสนิทก็จมลงและหายตัวไป แค่รอส่งของ สายตาของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กวาดไปทางห้อง วี ไอ พี และแสงสีขาวที่ปกคลุมห้อง วี ไอ พี หมายเลขหนึ่งก็หายไปเช่นกัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปคือการประมูลห้าล็อตสุดท้ายสิ่งที่ฉันสามารถบอกผู้เสนอราคาทั้งหมดล่วงหน้าก็คือแต่ละล็อตถัดไปห้าล็อตเป็นสมบัติที่แท้จริงและยังเป็นการประมูลสุดพิเศษอีกด้วย งานหลักของฟิเนลเตรียมเหรียญอเมทิสของคุณให้พร้อมมานำเสนอล็อตแรกของเรากันเถอะ ตามคำสั่งของเขาท้องฟ้าเหนือห้องประมูลทั้งหมดก็มืดลงอย่างกระทันหัน ราวกับว่ามันเข้าสู่กลางคืนตั้งแต่กลางวัน